เลอรสจัดใหญ่ส่งท้ายปี Happy New Year เลอรส 2024 ยอดขายปี 2566 แตะ 680 ล้านบาท พร้อมมอบโบนัสขอบคุณตัวแทน เรียกได้ว่างานนี้จัดใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณตัวแทน พร้อมกับมอบโบนัสให้กับเหล่าบรรดาตัวแทน dealer ที่ร่วมลุยธุรกิจมาด้วยกันเป็นระยะเวลากว่า 4 ปีสำหรับแบรนด์เลอรสค่ะ ล่าสุดได้จัดงาน Happy New Year เลอรส 2024 ในธีมลอลิงนำโดยคุณพรพิชยาโพทอง CEO บริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด ภายในงานเนืองแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาตัวแทน dealer แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาแบรนด์เลอรสจะเจอมรสุมทางธุรกิจค่ะ แต่ก็สามารถผ่านมาได้ และจะยังคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคต่อไปสำหรับยอดขายในปีนี้แบรนด์เลอรสมีรายได้กว่า 680 ล้านบาท และในปีหน้ายังคงเตรียม launch ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา ส่วนก๋วยจั๊บญวนที่เพิ่ง launch ออกมาได้ 1-2 เดือนนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ จากผู้บริโภค เราฟังคุณพรพิชยาพูดถึงการจัดงานในครั้งนี้ และแผนการตลาดของเลอรสในปีหน้ากันเลยค่ะ
งานในวันนี้นะคะก็เป็นงานมอบโบนัสให้กับตัวแทนนะคะที่อยู่กับเลอรสมาตลอดระยะเวลา 4 ปีนะคะก็คือเป็นรางวัลพิเศษนะคะให้กับคนที่ขยันที่อยู่กับเรามาค่ะแล้วก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเลอรสรางวัลปีนี้เยอะมากนะคะก็ว่าจะเป็นเงินสดแล้วก็ทองคำแท่งแล้วก็ iPhone ปีนี้ยอดขายนะคะอยู่ที่ประมาณ600 กว่าล้านบาทค่ะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลย ใช่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยนะคะ680 กว่าล้านบาทค่ะต้องขอบคุณมากนะคะที่อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้นะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าปีนี้นะคะเลอรสก็ตามที่ได้เห็นข่าวนะคะเราจะมีมรสุมช่วงต้นปีแต่ว่าตัวแทนก็ยังจับมือกันเหนียวแน่นแล้วก็ยัง มาได้ขนาดนี้ซึ่งต้องบอกว่าเราพยายามแบบรักษาคุณภาพนะคะรักษาคุณภาพแล้วก็คือมั่นใจมากว่าไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำแน่นอนใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะมีค่ะสินค้านะคะสินค้าใหม่ของเรามีปล่อยมาตลอดทุกปีอยู่แล้วนะคะซึ่งในปีนี้นะคะเราปล่อยตัวก๋วยจั๊บญวนออกมานะคะตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสขึ้นมาแล้วค่ะปล่อยปีนี้แล้วค่ะปีหน้าก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อนก๋วยจั๊บต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มปล่อยได้แค่เดือนถึง2เดือนเองนะคะยอดขายก็ยังไม่ได้มากเท่ากับก๋วยเตี๋ยวนะคะเพราะว่าตอนนี้คืออยู่กันมานานค่ะลูกค้าก็จะรู้จักดีกว่าประมาณนั้นคือตอนนี้ต้องบอกว่าสินค้าของเลอรสค่ะเราได้เครื่องหมายฮาลาลแล้วนะคะเราก็เลยเจาะตลาดกลุ่มมุสลิม ใช่ค่ะก็ได้รับผลตอบรับที่ดีแล้วก็ยอดขายเพิ่มขึ้นแล้วก็ตอนนี้เราก็ส่งออกตะวันออกกลางด้วยใช่ค่ะของเรามีทั้งตลาดออฟไลน์นะคะแล้วก็ตลาดออนไลน์ด้วยค่ะตอนนี้กระแสดีค่ะยอดขายเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเราส่งออกต่างประเทศด้วยยอดขายในต่างประเทศของเรานะคะเท่ากับในประเทศไทยเลยLINE แอดของบริษัทแล้วก็ทางตัวแทนจริงๆร้านค้าทั่วไปออฟไลน์ก็เยอะนะคะตอนนี้คือกระจายทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ Facebook ด้วยค่ะใช่ค่ะประมาณนั้นนะคะมีทุกแพลตฟอร์มเลย Shopee Lazada ได้หมดเลยค่ะเพื่อเป็นผู้บริหารพบปะกับตัวแทนนะคะก็คือแบบอยากเจอกันอะทำงานด้วยกันมาหลายปีอะไรเงี้ยใน1ปีก็คือแบบว่าอยากพบปะสังสรรค์กันประมาณนั้นค่ะ Luxury นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละคนนี่คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะคะว่าจะเป็นธีมละครลาบวชลอรีเอะก็มีค่ะ มีค่ะวันนี้มี ลดรางวัลเยอะนะคะมีแต่งกายยอดเยี่ยมด้วยขวัญใจบอสก็มีนะคะวันนี้นะแบบหลายรางวัลมากเลยค่ะวันนี้พี่น้องใช่ค่ะเป็นครอบครัวไปแล้วค่ะว่าเราอยู่กันมานานใช่ค่ะต้องฝากถึงผลิตภัณฑ์ของเลอรสด้วยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสินค้าของเรานะคะคือ ถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มาได้ขนาดนี้นะคะคือไอ้ฝ่าคำว่าแบบสินค้ากระแสมาแล้วนะคะตอนนี้บอกว่าเป็นสินค้าที่แบบติดตลาดไปแล้วค่ะใช่ประมาณนั้นอยากถ้าใครยังไม่ลองทานนะคะอยากให้ลองทานนะคะอร่อยค่ะ confirm ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนะคะร้านค้าออฟไลน์นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มทุกอย่างเลยนะคะ Shopee Lazada Facebook ค่ะ